สบายดีสบายดีเอ้ยไอ้นนท์สบายดีกล้องเอ้ยสบายดี ยังมาบ่เห็นสบายดีเนาะสบายดี FC สบายดีทุกคน มื้อนี้ ไอ้จัวเนาะไอ้จัวเติมเพิ่นมาเฮือนมาฮอดเฮือน พี่น้องเอ้ย ก็จะมาถ่ายถามไทยเรื่องการเป็นอยู่อยู่พุ่นแล้วก็อยู่พี่เนาะเพิ่นมาหยังพี่น้องมาเฮือนมาซานมามื้อนี้ก็ มีจุดประสงค์มาเนาะ ก่อนอื่นก็ คือเก่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็คือไอ้จัวเติมนี่ก็คือเป็นหลานชายที่ไปบวชอยู่ วัดไงเนาะอ๋อยังเปียกอยู่แห้งแล้ว คือเพิ่น ไปบวชอยู่พุ่นได้1 พรรษาเนาะ ได้จักพรรษา
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่ นึกว่าได้พรรษาหนึ่งเลยยังแต่เนาะ
ยังบ่ฮอดปี
เดือนยังจะไป
เดือน 8
เดือน8เดือนนี้เดือน1ยังบ่ฮอดกันเนาะ ก็ได้ประมาณ 4-5 เดือน บ้ากลัวแล้วว่าจุดเติม
5 เดือน
5 เดือนเนาะ
เดือนที่ 6กำลังสิครบ
ก็คือมาบ้านมื้อนี้ มีหยัง
บุญกองข้าว
มีบุญกองข้าวพี่น้องนะมีบุญกองข้าวเอ้ยเอาเข้ามาใกล้เลยมา นั่งคุยจัวกัน คุยจัวกัน ก็คือมีบุญกองข้าวแหละ เพิ่นให้มาเอาบ่
โดย
เอาเฮียนได้สาวคือว่าเฮียนนำ บ่ได้เฮียนบ่
เฮียน เฮียนอยู่
แต่ว่าเพิ่น
ขอบ
ครอบเพิ่นมา โอ้ครอบเพิ่นมาบุญเดือน3บ้านเนาะ โอ้ คือมีของผักของต้อนหลากหลายนี่ อ๋อแล้วก็ นี่เด้อ นี่เนาะจุดเติมมาก็บ่ได้มีหยังขนมติดไม้ติดมือมาเป็นธงยาง เนาะ อ๋อหลายดี อันนี้ขนมเพิ่นใส่บาตรแม่นบ่ อ๋อได้หลายเลยเนาะ หลายดีอันนี้ก็มี โอ้กาแฟบ่อันนี้ กาแฟก็มี อันนี้บ่จะว่าเรื่องเอานะ ได้ทั้งกาแฟน้ำเนาะเพิ่นใส่บาตร แล้วก็มีนมมี มาม่าเนาะให้จัวกิน แม่นบ่ เวลา กลางคืนก็กินอยู่บ่ บ่ได้กิน
โดย
ใครแน่เนาะ ไปอยู่พุ่นเป็นจังไดไปอยู่พุ่น
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่ บ่ได้หนาวบ่
อืม
บ่หนาวบ่แม่นนะอยู่บ้านคือหนาวแท้
ใส่ประตูแก้ว
เอออยู่ในห้องประตูแก้วพูอุ่นได้ซะเนาะ ได้อาบน้ำอาบในได้ซะได้อาบน้ำอุ่นบ่คืออาบน้ำเย็น
อาบน้ำธรรมดาเลย
น้ำในโอ่งเลย
น้ำบาดาล
เป่งขึ้นใหม่ๆ มาบุญเดือน3เดือน3ออกไม้3ค่ำ มือ ฮือเนาะมื้อนี้ก็มือ1ค่ำ มื้ออื่นก็มือ2ค่ำ อันน้อยๆนั่นจื้ออยู่บ่เพิ่นเป็นไผ บ่ จื้ออยู่บ่จุดเติม จื้ออันจุดเติมอยู่บ่ บ่จื้อดอก บ่ มาเบิดผู้คน เนาะ3คนไปบวช3คนเพิ่นไปบวชแล้วก็มาเบิดผู้คน ซึ่ง เอ้าโอ้ย
จื้อเบิด
มานี่ก็สิได้ลงนอนอยู่วัดพุ่นแหล้วเนาะ ค่ำๆจักหน่อยเดี๋ยวสิลงส่งเพราะว่า ถ้ารถมาอยู่ รถก็ยังบ่มาเนาะถ้ารถมาแล้วเดี๋ยวสิลงไปส่ง เนาะ เจอจันก็ลงนอนพุ่น
อืม
สุทนก็ลงนอนพุ่น
ลงเบิดทุกคน
มื้อแลงนี่ โอ้ประตูอ๋ออากาศลมแห้งในบ้านเฮาน่ะจ้อย ลมแห้งคือกันบ่อยู่พุ่นก็
อืม
แม่นบ่ อย่าว่าลมแห้งแต่ทางบ้านทางพุ่นก็แห้งคือกันเนาะ
ญี่ปุ่นแห้งกว่าทางบ้าน
อยู่พุ่นแห้งกว่าอีก โอ้ เป็นไรซะการทำการเรียน จบ แล้ว จบภาคเรียนที่1ภาคที่2เด้
ยัง
กำลังเรียน เพิ่นเข้าภาคเรียนที่2แล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ คือว่าเดือน2เดือน2เพิ่นสิพักเรียน เนาะ แต่เก่าเพิ่นสิคือกันกับบ้านเฮาบ่แต่เก่า สิคือกันนั่นแหละ
บ่คือ
บ่คือบ่ เนาะว่าพักคือกัน เรียนส่งต่างหากเนาะ โอ้
อยู่พุ่นมันพัก คามันคาเวียกแล้วก็พัก
ถ้าเวียกแล้วก็พัก
แต่มื้อวันศีลวันหยังก็พัก
นั่นจริงก็พักบ่อย เออ เอา ติดจัวเอาถึงไอ้จัว ออกไปหน้าบ่หรือว่ามื้ออื่นจึงออกหรือว่าให้แม่ตู้เข้ามา หรือว่าแนวใด
ออกไปเบิ่งก่อน
เอาออกไปเบิ่งก่อนเนาะ ถ้ารถมาก่อนค่ะ ถ้ารถมาเดี๋ยวพาออกไปเบิ่งแล้วก็สิลงส่งอยู่วัดเลยเนาะ เครื่องก็ถือใส่กระตารถทางหน้าไปได้ก็ได้ ลงไปวัดเลย ตัวญาดาวท่านได้มาเลย เพิ่นยังอยู่นอก หลังจากแรกเพิ่นจัดแจงมาแล้วเพิ่นลงไปแล้วเพิ่นมีบ่อนนอนให้นอนหรือบ่
บ่จักยังบ่จัก
ยังบ่จัก เจ้ามาจักเทื่อแล้ว
สามเทื่อ
อยู่บ้านได้ มาสามเทื่อได้นอนอยู่วัดอยู่บ่
มาเยี่ยมแล้วก็เมื่อ
ยังบ่ได้นอนจ้ะนี่ นอนอยู่วัดจะว่าได้พันดีจัก มื้อนี้เลขออกแคมจัวเอ้ยบอกเลขหน่อยกู
บ่ได้ฟัน
<laughs> เอ้ยถามเลขนะจัวก็บ่บอกอะไร บ่ได้พันยัง รถสัญจรไปมา รถไผ
รถบุญ
ฮะ
รถบุญนะ
รถบุญ รถมาตะลูดไปจัก ตะลูดให้เด็กน้อยไปขอเงินนำแม่นะ แม่ไปโทรมาเล่นนำอยู่บ่
โทรอยู่
โทรอยู่โทรนำยาดาวนี่เนาะ โทรมาคุมื้อบ่หรือว่าโทรไปดนๆเทื่อ
เดี๋ยวเราจะนั่ง
ดนๆโทรมาเล่นเทื่อนึง เพิ่นก็โทรมาดิ้นมาหัวนำอยู่ เรื่อยๆเนาะ เรื่อย มากับท้าววิทย์บุญหมดแล้วเนาะ
เรือบุญของเขา
ได้บุญของเขาอ๋อเริ่มแล้วมื้ออื่นนี่เริ่มแล้วเนาะ หมดอยู่ เดี๋ยวเพิ่นเริ่มแล้วนี่มื้ออื่นแต่ว่ามีการครบงาน มื้อสองค่ำ แต่ว่าถ้ารถมาก่อนถ้ามันบ่ค่ำเด้ถ้าก็ <coughs> ถ้าค่ำก็ไปเนาะไปหน่อยหนึ่งเนาะ มีดอกไฟอยู่แจ้งอยู่ดอกอยู่นะบ่ย้าน มากับพระไม่ต้องกลัว <laughs> ได้มาม่าได้ทั้งนี่ ของอันนี้คือซีเมนต์ของมักประตูเพิ่นมักกิน โอวัลติน แล้วก็กาแฟ นิดหน่อยกินบ่ได้
บ่ได้
เบิดเลย เอ้าเบิดแล้วก็เบิดแล้วเนาะเบิดแล้วก็เบิดเลยเพิ่นก็ ไว้ไปฝากในตู้เพิ่นเด้ เจ้าคือน้องเด้น้องกินทันได้เบิด ก็กินเบิดเลย นี่ นี่ จักหน่อยจึงไปเนาะใช่เนาะ ถือว่ามาบ้านมาช่องก็สิได้ลงนอนอยู่วัดบ่ได้นอนอยู่เฮือนดอกเนาะมารอบสามเลย เพิ่นสิลงนอนอยู่วัดพุ่นแหละแต่ค่ำๆสิลงซอยเพิ่น ลงส่งเพิ่น ลงนอนอยู่วัด ถือว่าอาบน้ำแล้ว อาบน้ำอยู่เฮือนอยู่ช่องแล้วก็
ไปได้
ลงไป ไปเลย ไปนะ นะก็สิประมาณนี้เด้อเนาะก็มาโอ้ลมกับนายจัวเพิ่นไปบวชไปเรียน อยู่ วัดอยู่เซนู ก็ เพิ่นมาเยี่ยมมายามบ้านมาฮอดเฮือนฮอดช่องพุ่นน่ะเฮือนก็สิบ่ฮกแน่พี่น้องเอ้ย เฮือน <laughs> เฮือนว่าศิลาดก็สิฮกแน่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะก็ขอบคุญที่ติดตามและรับชมก็ ติดตามและคอมเมนต์เนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะก่อนจบท้ายก็ไปฟังเพลงบ่าวศิลาม่วนๆกันเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
จากใจจะเรียกตัวเขาแทน บอกว่าลาไปรับพา สถานะพอเพียง ยืนหยัดในศรัทธา บ่ได้รวยคือเขา แต่ฮักแท้คือเฮา แต่ละมื้ออยู่เฮือนนากินข้าวปลาแหนงผัก เฮ็ดสวนทำไร่ทำนาส่องแสงฟ้าเป็นที่พัก หัวใจ บ่เคยหลงลืมลา ถึงบ่มีเงินเป็นฟอนแต่ฮักบ้านโคกบ่หางโอ้เบา ศีลาคนพอเพียง บ่ได้หรูหราแต่จริงใจเป็นเสียง ถึงสิบ่มีรถก็รู้แต่มีใจสู้ทุกเส้นเสียงหักคนเท่ากัน บ่เคยแบ่งแค่คนเคียง ชีวิตบ่ต้องหรูหราขอแค่สุขใจอยู่ บ่าวบ้านโคกแบบเฮาขอเป็นตัวอย่างปู เฮ็ดเวียกบ่เคยอายทำงานด้วยใจบ่รู้ ถึงบ่เป็นเศรษฐีแต่บ่เสียศักดิ์ศรีในสู้ โอ้ บ่าวสีลาดคนพอเพียง บ่ได้หรูหราแต่จริงใจเป็นเสียง ถึงสิบ่มีรถโตหรู แต่มีใจสู้ทุกเส้นเสียง ฮักคนเท่ากัน บ่เคยแบ่งแค่คนเคียง โอ้ บ่าวสีลาดคนพอเพียง วิถีทางบ้านเฮานั้นบ่เคยเปลี่ยน ถึงสิเป็นแค่ชายบ้านโคก แต่ใจใหญ่โลกเพราะความฮักบ่เวียน บ่าวสีลาดคนนี้มีความฝัน ยกกล้องถ่ายคลิปทุกวัน ว่ามันสิพอได้ใจ ตั้งใจสิสร้างสิ่งดี หวังให้คนออนซอนหลาย แต่คลิปถ่ายออกไป ก็บ่มีผู้ใดมาเบิ่ง ความพยายามที่ทุ่มเทบ่เห็นผล ใจมันเริ่มหม่น คนบ่แคร์สิ่งเฮาเฮ็ด แต่หัวใจก็สู้ต่อ หวังให้มันสำเร็จ ถึงเฮ็ดแล้วบ่มีคนเห็นก็ยังบ่ยอม บ่าวสีลาท้อใจแต่บ่ยอมล้ม ถึงคนบ่ชมบ่เบิ่งคลิปที่เฮาถ่าย